ลัคนาราศีที่ต้องระวังในปี 66 ช่วงนี้อีกคู่ได้แก่คู่ลัคนาราศีพิจิกสิงห์ เนื่องด้วยตอนนี้ดาวเสาร์ได้ย้ายเข้ามาในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาทำให้มีเรื่องให้ต้องเหนื่อยยาก มีเหตุที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีภาระที่ยากจะปฏิเสธ อีกทั้งดาวมฤตยูยังได้ย้ายเข้ามาเล็งราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 12 มีนาทำให้คนราศีพิจิกไม่มีทางเลือกมากนัก ให้ระวังอุบัติเหตุ เจ็บป่วยได้รับข่าวร้าย ได้ไปดูแลคนป่วย ไปงานศพ ได้พบสิ่งน่าหวาดเสียวน่ากลัว ได้พบคนเก่าๆ พบญาติพี่น้องที่ห่างหายไปนาน จะมีปากเสียงกับคนรู้จัก จะพบเจอคนพาล มีเหตุทำร้ายผู้อื่นตัดญาติขาดมิตร ประสบอุบัติเหตุ งานหนัก ระวังสุขภาพจากความเครียดความกดดัน ป่วยเรื้อรังมีรายจ่ายเยอะ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 66 นี้จนถึงปี 68 ซึ่งในปี 67 นั้นจะมีดาวพฤหัสเข้าเล็งถ้าใครทำอะไรผิดก็อาจจะต้องโทษต้องคดีชดใช้กรรมอาจจะถึงขั้นเสียชีวิต ถ้าไม่เคยทำผิดก็จะมาช่วยให้หนักเป็นเบาได้ ทางแก้ถ้าไปบวชหรือเก็บตัวหมั่นรักษาศีลรอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วชีวิตอาจจะพลิกกลับมาดีได้รับโอกาสใหม่เพื่อพลิกชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้ามีบุตรยากในช่วงนี้จะมีโอกาสได้บุตรด้วยวิธีพิเศษทำกิฟทำเด็กหลอดแก้ว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ